ပေႃးၽိူဝ်ႇမႆႈဢဝ်ၵၢင်ပၢင်ဝႆႉလူး ၸဝ်ႈၸွင်ႇၶမ်းဢၼ်လႂ်ပဵပ်ႇဝႆႉလႄႈ ၵၢင်ႁႂ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ႁႂ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ သုတ်းႁႃၵၼ် ဢေႃႈ ႁႂ်ႈၼႆၶႃႈ ႁႂ်ႈၼႆၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉႁဝ်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆႉၼေႃႈ မႃးသူင်ႇၵၼ်မူတ်းလဵပ်ႈလွႆႉယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်း တႃႇတေပိုတ်ႇငၢၼ်းၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဵတ်းသၢင်ႈပိုတ်ႇငၢၼ်းႁဝ်းၶႃႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶႃႈ။
ในขณะนี้เฮารอท่านประธานในพิธีสักกำนึ่งนะครับ ท่านปลัดอาวุโส ท่านอุทัย สอนจีนนะครับ ปฏิบัติหน้าที่นายอำเภอชัยปราการนะครับ รอเปิ้นสักครู่นึ่งนะครับ ภารกิจตี้อำเภอก็มีนักมีหลายอยู่นะครับ ตอนนี้ตังท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลศรีดงเย็น ท่านชัยธีรณัฐ สกุลชัยพร ท่านกำลังเดินทางมาถึงนะครับ เรียนเชิญตี้เต็นท์อำนวยการนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ รถจอดไว้ตังด้านหลังเลยก็ได้นะครับ ขยับไป รถจอดไว้ตังด้านหลังเลยนะครับ
อย่าว่าเราร้อนเลยจัด
สามเณรวัดหนองเตียนคำ มาตี้ป้อน้อยนี่กำ เอาโทรศัพท์มาตวย สามเณรวัดหนองเตียนคำ มาตี้ป้อน้อยนี่กำเน่อ ตี้กองอำนวยการนี่นะ หน้าเวที เดี๋ยวจะขอตังท่านได้เปิดเพลงมหาฤกษ์หน่อย <laughs> พอดีโทรศัพท์บ่ได้เตรียมมานะครับ